สวัสดีครับเพื่อนๆสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับวันนี้นะครับมองมุมใหม่กับPrasert Th นะครับก็ มีโอกาสนะครับได้พาเพื่อนๆนะครับกับ
อย่างเสื้อผู้บ่าว
ลูกเด็กเล็กแดงนะครับมายืน <laughs> ดูนะครับ น้ำบนสะพานนะครับอันนี้ก็ยืนบนสะพานหมู่บ้านนะครับก็ ชวนเพื่อนๆนะครับมองดูวิวนะครับ ป่าข้าวนะครับที่อยู่หลังบ้านนะครับเพื่อนๆหลังบ้านก็จะอยู่ด้านขวามือนะครับเพื่อนๆนู่นเลยนะครับตรงบ้านหลังสีส้มๆ โอรสนะครับ ก็บรรยากาศดีนะครับเพื่อนๆก็ฝนตกมานะครับก็ มีน้ำมาเยอะนะครับก็เลยจะมาถ่ายให้เพื่อนๆได้ชมเนาะนะครับบรรยากาศดีขนาดไหนนะครับ ก็ ให้บรรยากาศนะครับ ชนบทนะครับ ท้องถิ่นนะครับ บ้านๆนะครับก็มีทุ่งนานะครับมีน้ำไหลนะครับ ตรงนี้ติดกับห้องเมียงนะครับเดี๋ยว ให้ชมตรงนี้สักหน่อยนะครับเดี๋ยวจะพาไปชมอีกด้านหนึ่งนะครับของสะพานนะครับเพื่อนๆ ที่เพื่อนๆเห็นนะครับตอนนี้นะครับก็ อีก ด้านหนึ่งนะครับของสะพานนะครับเพื่อนๆก็ ดูจากสีน้ำแล้วก็โอ้โห สีขุ่นเชียวนะครับเพื่อนๆอันนี้ก็เป็นฝนตก อีกแล้วลอกใหม่นะครับเพื่อนๆที่อื่นอาจจะมีน้ำท่วมขังนะครับหรือว่าเป็นน้ำหลากนะครับแต่ว่าบริเวณ ที่ตรงนี้นะครับ ตกไม่แรงนะครับอันนี้ก็ถือว่าไม่แรงนะครับเพื่อนๆก็เป็น น้ำในคลองห้องเมียงนะครับตามธรรมชาตินะครับเพื่อนๆนี่ครับฝนตกใหม่นะครับ ตอนนี้ก็พากันยืนอยู่บน ราวสะพานนะครับทางเข้าหมู่บ้านนะครับเพื่อน บรรยากาศดีมากๆเลยนะครับ ที่เพื่อนๆเห็นทุ่งนาสีเขียวตรงนู้นนะครับ บริเวณนั้นนะเคยลงไปถ่ายให้เพื่อนๆได้ชมนะครับแต่ตอนนั้นนะ บริเวณที่ทุ่งนาตรงนี้เป็นทุ่งปอเทืองนะครับเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆ เพื่อนเก่าหลายๆคนนะครับที่พอจำได้นะครับก็เคยพาไปนะครับ นี่ก็น้ำ ไหลมาตามห้องเมียงนะครับห้องเมียงตรงนี้จะกว้างกว่าปกตินะครับเนื่องจาก เป็นสะพานนะครับข้าม เข้าหมู่บ้านนะครับก็จะมีห้องเมียงนะครับแนวห้องเมียงเนี่ย ไหลผ่านนะครับเพื่อนๆก็ ทำให้ ความชุ่มชื้นบริเวณนี้จะมากกว่าที่อื่นนะครับเพื่อนๆสำหรับเพื่อนๆท่านใดนะครับที่ประสบพบเจอนะครับกับน้ำท่วมหรือว่าฝนตกหนักนะครับก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนนะครับรักษาสุขภาพด้วยเด้อสำหรับวันนี้ลาเพื่อนๆไปเพียงเท่านี้ก่อนสวัสดีครับ